บนแผนที่จังหวัดกาญจนบุรี ปรากฏชื่อของตำบลเล็กๆตำบลหนึ่งที่อาจไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ไม่โด่งดังเท่ากับเมืองอื่นๆของจังหวัด แต่ทุกตารางนิ้วของตำบลลาดหญ้า หรือทุ่งลาดหญ้าในอดีตนั้น ล้วนแล้วแต่มีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ โดยเฉพาะวิถีในการทำกินและความผูกพันที่มีต่อไม้ไผ่ ซึ่งเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตของชาวลาดหญ้าในอดีต วันนี้ภาพบรรยากาศแบบเก่าๆคงไม่มีให้เห็นแล้ว ทุกอย่างค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา ลาดหญ้าในวันนี้เปลี่ยนแปลงสู่วิถีชีวิตในยุคปัจจุบัน บ้านช่องห้องแถวผุดขึ้นมากมาย ถนนหนทางเข้ามาแทนที่การเดินทางทางน้ำในลำน้ำแคว รวมถึงอาชีพของผู้คน เหลือไว้เพียงความทรงจำที่แจ่มชัดในจิตใจของเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ยังคงมีความสุขทุกครั้งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวและบรรยากาศเมื่อวันวานให้คนรุ่นหลังได้ฟัง
ยายก็มาอยู่นี่ เกือบ50 ปีแล้ว มาอยู่ก็ทำไม้รวกไม้ไผ่ไม่มีเสื่อมโทรมอะไรมาก เช้าก็ไปตัดกัน เย็นก็กลับบ้านกัน
ทำไม้ไผ่ไม้รวก ทำเส้าไม้5 วาเมื่อก่อนซื้อลำมา50 สตางค์ เดี๋ยวนี้12 บาทนะ เมื่อก่อนมันยัง หนุ่มๆก็ตัดในกระเพลินนี่แหละมาเยอะแยะริมทางให้เกี่ยวหมด
แต่ก่อนนะไม่มีงานทำ นะเพราะหมู่บ้านปิดเขาทำไม้ไผ่
อ๋อมีแต่อาชีพนี้ใช่ไหม
มีอาชีพนี้มันมีรายได้ตรงนั้น
จ้ะ
พอทำไม่มีรายได้อื่นแล้วรายได้มันได้วันต่อวันเนี่ย
จ้ะ
วันต่อวันวันต่อวันถึงน้อยก็ได้ทุกวัน
จากคำบอกเล่าของคุณตาคุณยายนี่เองที่ทำให้เรารู้ทันทีว่าการทำไม้ไผ่คืออาชีพยอดนิยมของชาวลาดหญ้าในยุคอดีต เนื่องจากสมัยก่อนนั้นไม้ไผ่มีอยู่ทุกที่และหาง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือแม้กระทั่งในหมู่บ้านเองก็ยังมี อีกทั้งยังเป็นที่เลื่องลือในความสารพัดประโยชน์ ทั้งนำไปสานตะกร้า กระบุง ข้าวของเครื่องใช้สารพัด นำไปใช้ทำโป๊ะดักปลาของชาวประมง หรือแม้กระทั่งก่อร่างสร้างเป็นแพลอยไปตามลำน้ำแควก็สามารถทำได้ ชาวบ้านจึงได้ใกล้ชิดและพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และเต็มไปด้วยแง่มุมน่าสนใจ คุณค่าของไม้ไผ่และความผูกพันของชาวชุมชนลาดหญ้าได้จุดประกายให้น้องๆจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ารวมตัวกันเพื่อทำการค้นคว้าเดินทางย้อนรอยการทำกินของบรรพบุรุษเมื่อราว 70 ปีก่อน
ผมนำเรื่องนี้เข้ามาคุยในห้องเรียนเพราะว่าสอน คณะยุววิจัยเนี่ยทั้งห้อง ก็ถามว่าใครสนใจเรื่องลักษณะ เกี่ยวกับการค้นหาประวัติศาสตร์ของตัวเองบ้าง ก็มีคนสนใจเยอะพอสมควร ทีนี้จุดที่ เข้ามาสู่เรื่องนี้เรื่องการอาชีพทำไม้ไผ่ของชาวลาดย่าเนี่ยเพราะว่าเด็กนักเรียนชุดนี้เขามีคนในท้องถิ่นเยอะแล้วเขาก็พูดกันเรื่องนี้ต่อๆกันมา มากพอสมควร ก็เลยเอามาปรึกษากันว่ามันน่าสนใจไหมเรื่องนี้ก็เลยเกิดคณะยุววิจัยเรื่องนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็มาประชุมกันหาหัวข้อที่จะลงไปสัมภาษณ์ว่าควรจะได้เนื้อหาอะไรบ้างก็กำหนดประเด็นการสัมภาษณ์ เสร็จแล้วก็ลงพื้นที่ให้ลงพื้นที่ประมาณ2 เดือน แล้วเก็บข้อมูลก็มาสรุปกันอยู่เป็นระยะระยะ
เนื่องจากเราเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทพศิริราชย่ากาญจนบุรี ซึ่งอยู่ในตำบลลาดย่านะคะ แล้วอาชีพการทำไม้ไผ่เนี่ยก็เป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวตำบลลาดย่าค่ะ เราก็เลยสนใจกันที่จะทำเรื่องนี้
แล้วก็ ใช่แล้วก็หยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมาทำเพื่อที่จะ เหมือนให้คนรุ่นหลังอ่ะได้รู้เกี่ยวกับอาชีพนี้ด้วย
และเป็นเกียรติประวัติของตำบลเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะก็มีผู้เฒ่าผู้แก่เราสืบทอดกันมาว่า แต่ก่อนเนี้ย ชาวตำบลลาดย่ามีอาชีพทำไม้ไผ่เป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
พวกเราก็สนใจก็อยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เหมือนว่าเก็บเป็นประวัติศาสตร์ของตำบลลาดหญ้าด้วยเนาะ
ใช่แล้ว คืออาชีพทำไม้ไผ่วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของคนตำบลลาดย่าเนี่ยค่ะก็กว่าจะได้ชื่อเนี้ยก็คือแบบเราต้องปรุงแต่งอะค่ะ แต่งให้มันแบบเป็นชื่อที่แบบดูดีขึ้นมาค่ะ
แล้วก็หัวข้อนี้เหมือนว่า เหมือนครอบคลุมกับเนื้อหาทั้งหมดที่เราทำด้วยเนาะ
ค่ะใช่
การเปลี่ยนแปลงมายังไงตั้งแต่เราเริ่มทำจนถึงปัจจุบันนี้
อาชีพทำไม้ไผ่ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของชาวตำบลลาดหญ้า ในที่สุดก็ได้ชื่อที่ทุกคนลงความเห็นกันว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับหัวข้อการวิจัยนี้ ว่าแล้วนักยุววิจัยก็เริ่มแบ่งหน้าที่กันและลงมือทำงานกันทันที
การแบ่งงานของพวกเราก็คือ
เช่นกิฟก็เหมือนว่าจะออกแบบสัมภาษณ์เพื่อที่จะลงพื้นที่ค่ะส่วนจุ๊บ
เสนอผลงานแล้วก็รวบรวม เล่มทำงานนะคะ ค่ะ ส่วนปอก็จะนัดผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ผู้ที่อาวุโสกว่าเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์
คือทุกคนต้องรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็ถ้าคนไหน
ใช่ ช่วยกัน
ทำงานเสร็จแล้ว
ทำงานเสร็จแล้วก็จะไปช่วยของแต่ละคนที่ยังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ
เมื่อทุกอย่างพร้อม คณะยุววิจัยเริ่มออกเดินทางค้นหาเรื่องราวของไม้ไผ่ แต่การทำวิจัยครั้งนี้ไม่ง่ายเลย เพราะลาดหญ้าในวันนี้แทบจะไม่หลงเหลือป่าไผ่ให้เห็น แตกต่างจากคำบอกเล่าของคนรุ่นปู่ย่า ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไผ่ในอดีต รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ ที่ปกคลุมพื้นที่ของลาดหญ้ามากกว่าครึ่ง แต่ทีมยุววิจัยของเราก็ไม่ย่อท้อ แม้ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป เพื่อตามหาต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาก็สู้ไม่ถอย คณะยุววิจัยแยกย้ายกันไปค้นหาตำนานของไม้ไผ่ จากปากคำของผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งแม้กาลเวลาจะล่วงเลยมานานแล้ว หากแต่ความทรงจำและความผูกพันที่มีต่อการทำไม้ไผ่ยังคงแจ่มชัดอยู่เสมอ คุณยายน้ำวนจูกุล ถ่ายทอดวิถีชีวิตในวันวาน แก่คณะยุววิจัยได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง
ทำไมถึงคุณยายถึงเลือกทำอาชีพไม้ไผ่อะคะ
มันก็ไม่มีอาชีพอื่นกันที่คนที่นี่มีแต่อาชีพไม้รวกไม้ไผ่ ก็จ้างคนงานไปตัดแล้วก็เอามาขาย ก็ทำกันมาอย่างนี้แหละ50 ปีแล้วก็ไม่รู้ยายมาอยู่นี่ก็ทางบ้านนี้เขาก็ทำไม้รวกไม้ไผ่กันทั้งนั้นนะ ยายก็ต้องทำก็ข่าวตามข่าว
วิธีการตัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การขนส่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม้ไผ่มันก็เป็นกอใหญ่ๆใช่ไหมเราก็จ้างคนไปเขาก็ใช้ตะขอชักลงมา ชักยอดเอายอดมาทีละลำละลำ แล้วก็ให้เหลือไว้กอง 3-4 ลำไม่ให้ตัดหมดนะถ้าตัดหมดมันจะตายหมด เขาต้องเหลือไว้เลี้ยงนอ
ส่วนใหญ่ที่คนเขาเอาไม้ไผ่ไปเอาไปทำอะไรกันบ้างอะคะ
ทำโป๊ะนะแล้วก็พวกที่ซื้อสั้นๆก็ไปทำก่อสร้างอะไรเงี้ย3
โอ้
วา 4 วาก็ก่อสร้างจักสานอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
พวกการรับซื้อราคาอย่างเงี้ยในสมัยก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันมากไหมอะคะ
ที5 วัน 6 วันได้ออกมาทักเที่ยวฝนตกทางเละเทะทำลำบากแต่ว่ามันก็ได้รายได้ดีนะ แต่สมัยนี้ไม่ได้รายได้ไม่ดีแล้วก็เสียโน่นเสียนี่หมด
คุณยายพอจะรู้ไหมคะเหลือสักประมาณกี่เจ้าปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ก็เหลือไม่กี่เจ้าถ้าสาวนี้เหลือ 4-5 เจ้ามะแต่เขาไม่ได้เข้าทำในป่านะเขารับซื้อข้างนอกตามถนนเนี่ย
เช่นเดียวกับคุณตา ตาถมอุดม อดีตพ่อค้าไม้ไผ่ ที่แม้วันนี้จะอายุมากถึง 95 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่าเรื่องราวครั้งยังลอยแพขายไม้ไผ่ ให้คนรุ่นหลานได้ฟัง
ปู่ถมคะช่วยเล่าตั้งแต่ปู่ถมเริ่มทำไม้ไผ่ ให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้
เล่าเลยค่ะ
ไม้ไผ่ก็อาทีก็ ทำในกระเพลินนี้แหละ ล่องมา แล้วก็เอาไปส่งราชบุรีมั่งแม่กลองมั่ง หน้าแล้งก็ไปตั้ง10 คืนกว่าจะถึงราชบุรี ไม้5 วาเมื่อก่อนซื้อ ที่ปู่ซื้อนะลำมา50 สตางค์ เดี๋ยวนี้12 บาทนะ3 วา แล้วมาขายที่นี่20 กว่าบาท
ปู่ถมเลิกทำตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็เลิกทำตั้งแต่ อายุ60
ทีมยุววิจัยชักสนุกกับการตามรอยเส้นทางไม้ไผ่และเริ่มเจาะลึกลงไปถึงขั้นตอนการตัดไผ่จนกระทั่งส่งขาย ซึ่งคุณลุงกริบเข็มทองผู้แสนใจดีก็ช่วยถ่ายทอดขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดจนสามารถจินตนาการได้อย่างชัดเจนขึ้น
สมัยที่ลุงทำน่ะมันไม่มีอะไรทำ ไม่มีหรอก เขาทำไม้ไผ่
อ๋อมีแต่อาชีพนี้ใช่ไหมคะ
มีอาชีพนี้แต่มันไม่ใช่อาชีพหลักนะ
จ้ะ
ไม่ใช่อาชีพหลักเป็นอาชีพรองแต่ก็ยึดอาชีพนี้กันเยอะ
อ๋อส่วนมากก็ทำอาชีพนี้
เป็นอย่างนั้น ใช่ เยอะ มันอย่างนั้นทำกันเยอะแยะเลยแหละมันรายได้มันได้วันต่อวันไง
จ้ะ
วันต่อวันวันต่อวันถึงน้อยก็ได้ทุกวัน
อืม
แต่ทุกวัน
แล้วแต่แรงที่เราทำได้ใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่
ลุงคะกว่าจะได้ไม้ไผ่มาทำอย่างไรบ้างอะคะ
เราก็มีขอมีไม้ด้ำหนึ่ง ไปทำด้ำขอยาวๆนะ ไปเจอไอ้ตรงไหนเอาได้แล้วก็ไปชักอารมณ์มา ชักลากลงมา แล้วก็มาลิดเอาตาทิ้งแล้วก็ลากมากอง
ค่ะ
ขายได้
การส่งขายล่ะคะเราไปส่งขายยังไงอะคะ
การส่งขายมันมีขั้นตอนเขามีว่าถ้าเราไปขายเองเราก็ไปขายให้กับ เท่าแก่ที่ ตลาด
แล้วอาชีพทำไม้ไผ่นี้ค่อยๆลดลงไปเมื่อไหร่อะคะ
มันจริงๆเลยมันไม่ได้ค่อยๆลดหรอกนะแต่มันก็ลดทั่วภาพเอาตอนนี้มันลดฮวบเลย
อ๋อ
ลดฮวบเลยแหละ
กว่า 7 เดือนที่ทีมยุววิจัยและอาจารย์ที่ปรึกษาใช้เวลาทำงานร่วมกัน การเดินทางพบปะผู้คนมากมายทำให้โลกทัศน์ใบใหม่ถูกเปิดขึ้นโดยมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และสัมพันธภาพที่อบอุ่นช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างวัยและรอยต่อระหว่างยุคได้อย่างลงตัว
ผลที่เกิดจากการลงปฏิบัติงานของคณะยุววิจัยครั้งนี้ก็คือมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับรู้ ความเป็นมาของอาชีพการทำไม้ไผ่ตั้งแต่เริ่มแรก จนมาถึงณปัจจุบันนี้ได้มี ความเป็นมาอย่างไรบ้าง แล้วก็คณะยุววิจัยเนี่ยก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ทักษะในการทำงานต่างๆ
สำหรับอาชีพทำไม้ไผ่ตั้งแต่ระยะเวลาที่เราเริ่มต้นมาจนยันจบที่เรานำเสนองานนะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนกว่าเลยใช่ปะคะ
ใช่เลยค่ะ
ก็ประมาณ 6-7 เดือน
ประมาณนั้นเลย ก็ถ้าถามว่าการทำโครงงานเนี้ยเป็นไปยังไง ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี ตั้งแต่เริ่มสำรวจจนไปถึงการรวบรวมผลงาน รวบรวมสรุปทั้งหมด แล้วก็เอามานำเสนอผลงานโดยโปรแกรม PowerPoint ก็ถือว่าค่อนข้างเรียบ
ค่อนข้างดีอะค่ะอาจจะมีอุปสรรคบ้าง
ใช่ ข้อมูลที่เราไปสัมภาษณ์มาว่าได้ครบไหม เราว่าน่าจะได้ครบนะ ตั้งแต่รวมๆตั้งแต่บุคคลที่1ยันบุคคลสุดท้าย อันไหนที่บุคคลนี้ทำได้รวมได้หมดแล้วก็มาสรุป แล้วก็บุคคลหนึ่งที่แบบไม่ได้ เราก็เหมือนว่าต้องข้ามมาตรงนั้นไป แต่ก็สรุปเหมือนภาพรวมก็ใช้ได้นะคะเพราะ
ก็มีลงพื้นที่สัมภาษณ์เพิ่มเติมจากบุคคลอื่นๆต่อไป
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะว่าไม่ได้เป็นคนส่งก็อาจจะไม่รู้ในเรื่องนั้นนะคะ
ค่ะ
บางคนนี่ส่ง
อาจจะเป็นลูกจ้าง
ใช่ แล้วก็อาจจะรู้ในเรื่องนั้น
ในการเขียนออกมาค่ะ
ใช่ เราต้องใช้ภาษาให้ได้ในคำพูดของเขาด้วย
ยาก
แล้วก็ในคำพูดของเรา
ใช่
มันต้องมีวิชาการปนไปบ้างใช่ไหม ใช่ มันยากตรงนี้
เรื่องที่สนุก ในการทำงานชิ้นนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องการลงพื้นที่การสัมภาษณ์อะไร
ค่ะ
ใช
อย่างเงี้ยค่ะ
่
ได้รู้จักคนมากขึ้น
แล้วก็เหมือนว่าเราต้องเป็นกันเองกับเขาเนาะ แล้วเราก็ถึงจะได้ข้อมูลจากเขามาอย่างครบถ้วนใช่ไหม ผลที่คาดว่าจะได้รับเลยของงานนี้ คาดว่า บุคคลในพื้นที่ของเราเนาะ ตำบลลาดหญ้าของเราอ่ะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไม้ไผ่ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นยันจนปัจจุบันเนี้ยมีความเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
ใช่ เราจะได้ดูแลและอนุรักษ์ได้เนาะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ได้ก็ได้เผยแพร่ ประวัติศาสตร์การทำไม้ไผ่ของหมู่บ้านแล้วก็ตำบลของเราค่ะ
ให้คนอื่นได้รู้
ให้
วันนี้เยาวชนกลุ่มเล็กๆจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้าได้เรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียนที่มีคุณค่าอันยิ่งใหญ่ไม่เพียงได้ฝึกการคิดวางแผนและทำงานอย่างเป็นระบบแต่ที่สำคัญยังได้สัมผัสถึงแง่มุมที่งดงามของหน้าประวัติศาสตร์ได้ทำหน้าที่เชื่อมโยงรอยต่อของยุคสมัยระหว่างคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นปัจจุบันโดยไม่ปล่อยให้สิ่งดีๆเหล่านี้สูญหายว่างเปล่าไปกับกาลเวลา